สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช้างนะครับ วันนี้หลังจากที่ห่างหายไปนานเนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับ เพราะว่างานแม่งเยอะชิบหายเลยนะครับ ไม่ว่าจะสอบจากการบ้านอะไรก็บานเบิกนะครับ ก็จะมาเปิดแพ็คให้เดียวกันเพราะวันนี้เป็นวันเกิดผมด้วยนะครับ เติมไป 500 บาทนะครับ เป็นแพ็คที่จะซื้อนะครับอันนี้นะครับ กันยายน silver นะครับ แพ็คสีเงินนะครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะต่างกับไอ้นี่มากเท่าไหร่นะ เพราะผมซื้อ 2 อันไง มันก็จะได้ 2 ล้าน EP อ่ะซื้อเลยกันนะครับไป1อันอีก1อันโอเคเพราะมันได้ลุ้นมากกว่านะครับงั้นอันนี้สัก2อันแล้วกัน เอาให้หมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่ต้องได้นะครับก็คือ 2 ล้าน EP นะครับ โอเคครับ 2 ล้าน EP แล้วก็ S Lucky อีก 10 อันนะครับ อันนี้ครับการ์ดที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ จากเริ่ม 300กันแล้วกันนะครับ 300 WC นะครับใบแรกครับ โอ้ใบที่2ครับ ไอ้เหี้ยแม่งมีแววเจ๊งนะฮะ เอา 10U ครับ ไอ้แม่งโคตร08ครับ เปิดแม่งรัวๆนะครับใบโอ้โห เลน่าฮะ มาแล้วครับร้านตัวแรก ปีย่าฮะ เกือบอ่านวิลล่าแล้ว อ้าวยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ 200 ครับ 4 ใบ เดี๋ยวค่อยๆเปิดแล้วกัน เพราะมันน่าจะมีลุ้นนะครับใบแรก โอ้โห แต่ราคามันดีนะครับ 08 เพราะมันอาจจะเพิ่งเข้ามานะครับ ตอเลส yes ตอเลสครับ โห จากคลิปที่แล้วได้โพดอลสกี้ครับ ตอนนี้ได้ตอเลสครับ โหครับ โอ้ยเหมือนฝันเลยว่ะ วันนี้ครับ ขอบคุณครับ ของขวัญวันเกิดนะครับ ตอเลสครับใบที่2ครับ โอ้โหเหมือนนรกเลยสัตว์เฮียได้ตอเลสครับ ตอเลสครับ โหนี่จะเจ๊งก็ช่างมันแล้วครับ ไปครับไปเจ๊งเจ๊งไปเลยครับ กูได้ตอเลสครับ กูสบายจุยแล้วครับ คลิปที่แล้วครับ โพดอลสกี้ครับ เหนื่อยครับเหนื่อย แม่งไม่น่าเชื่อฮะที่ผมยังงงอยู่เลยนะ ผมยังงงอยู่เลย ผมพูดเลยนะ ผมยังงงเลย คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมี FIFA 16 ตามมานะครับ อาจจะสัก 2-3 วันนะครับ เพราะว่านี่เสาร์อาทิตย์แล้วก็มีเวลาตัดต่อนะครับสำหรับผมในวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ